สวัสดีค่ะพ้อกันกับป้ารุณค่ะป้ารุณพาเพลินมื้อนี้ค่ะเทิงลมเทิงฝนพี่น้อง เทิงลมเทิงฝนอยู่เบิดมื้อค่ะสองมื้อสามมื้อมานี่เนาะค่ะ ก็เลยพากัน ว่าฝนดีๆจั่งซี้เนาะค่ะ จะพากันปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้เนาะค่ะหน้าบ้านคุณยายทวดหน้าบ้านน้องเคทเนาะค่ะ ไปเบิ่งค่ะว่าป้ารุณได้ต้นหยังแหน่มาเนาะค่ะ คุณค่ะ มื้อนี้ลุงจานพาไปซื้อต้นไม้มาแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับหน้าหนาว
<laughs> พากันหนาวค่ะ แต่ต้นมะม่วงคือเก่าล่ะค่ะ ต้นมะม่วง
มะม่วงลำไย
ต้นม่วงต้นลำไยแต่ว่าเราได้ต้นบ่ใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่าต้นใหญ่มันก็ราคามันก็สูงคือว่าล่ะค่ะ ก็เลยได้ต้นประมาณนี้เนาะค่ะ ประมาณนี้ รุ่นนี้ก็ประมาณ100กว่าบาทเนาะค่ะ แต่ว่าคันเราเอาลงดินเอาปลูกก็บ่โดนปานใดดอกค่ะ มันก็แตกพุ่มแตกหยังขึ้นมาจั่งซี้ล่ะค่ะ
หอดต้นบัก
ค่ะได้ต้นมะม่วงมาประมาณ7-8ต้นเนาะค่ะ จะได้ตั้งแต่น้ำดอกไม้แหน่แล้วก็
มหาชนก
มะม่วงแรดเราได้อยู่บ่
ก็แลกเลยเด้ต้นหนึ่งสามต้น
อ๋อ มะม่วงแรดก็มีเนาะค่ะ
สามต้น
มหาชนกก็มีค่ะ แล้วก็ได้ลำไยเนาะค่ะได้ต้นลำไยได้ต้น
อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง
น้ำดอกไม้สีทองก็มีแม่นบ่
นี่แหละ
ค่ะ
นั่นแหละแรก
ก็ได้หลายต้นอยู่ค่ะ แต่ว่า มื้ออื่นบ่อ้ายจึงจะปลูก
คือหนูทำแล้ว
บ่
นี่แหละ
ได้แรดมานำแล้วก็ได้น้ำดอกไม้เนาะค่ะ
น้ำดอกไม้
ก็ได้หลายต้นอยู่ค่ะ
อันนี้จักแม่นอีหยังจิ
<laughs> อันนั้นก็น้ำดอกไม้คือกันอ้ายแต่ว่าต้นมันแก่แล้ว
น้ำดอกไม้อย่างคนละพัน
อาจสิบ่แม่นสีทองเนาะ
บ่แม่น
ต้นนี้ยังแปลกๆอยู่ค่ะน่าจะเป็นต้นน้ำดอกไม้ธรรมดา
มหาชนก
ฮะ
มหาชนก
มหาชนกบ่
เออมันมหาไพวัน
<laughs> มหาชนกว่าซั่นค่ะ แต่ว่าเราก็ค่อยค่อยซื้อไปเอาเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อเที่ยเดียวหลายมันก็คือว่าล่ะค่ะก็มันก็จะหมดไปหลายตังค์จั่งซี้นะค่ะ ค่อยๆปลูกไปค่ะ ป้ารุณว่า จะเว้นระยะห่างอย่างขี้ร้ายเนาะค่ะก็ ประมาณจัก3 เมตรจั่งซี้นะค่ะ ตามเสาตามอันนี้ ช่องว่างเราก็สิเอากล้วยเอาหยังมาลงจั่งซี้นะค่ะ ช่วงช่องกลางช่องว่างจั่งซี้ก็เอากล้วยมาสับวางจั่งซี้นะค่ะ ประมาณนี้ล่ะ เนาะค่ะ เพราะว่าจะปลูกให้มีแบบว่าของอยากของกินไปเบิดจั่งซี้นะค่ะ ทางด้านนี้เราก็ยังกล้วยเนาะค่ะเราขุดกล้วยขุดหยังขึ้นมาเราอาจจะเอามาลงแถวนี้ก็ได้เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นจั่งถ้าเบิ่งว่าลุงจานนี่พาปลูกออกมาแล้วสิเป็นลักษณะแบบใดเนาะค่ะ จั่งถ้ารอเบิ่งมื้ออื่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ เริ่มปลูกแล้วค่ะ มื้อนี้ฝนบ่ตกเด้อค่ะ เพราะว่ามื้อวานนี่เนาะ มื้อวานนี่ฝนตกดี พอดีไปซื้อพันธุ์ต้นไม้มาค่ะ ไอ้แฟนสาวจอยก็พอดี พอดีค่ะ มาตัดเอาหญ้าเอาหยังออกจนว่าแปนเบิดค่ะ ตัดหญ้าออก สะอาดหูสะอาดตาดีค่ะ เพราะว่าเพิ่นซื้องัวซื้อหยังมาเลี้ยงนะค่ะ ก็พอดีมาเอาหญ้าหน้าบ้านยายทวดเนาะค่ะ ป้าซื้อมาหลายเบี้ยอยู่เด้อค่ะ คุณลุงจักรแล้วก็เอามาปลูกฟัน ฝ่ายปลูกค่ะ <laughs> อ้ายเอาอิหยังมาใส่น่ะ ที่แรกว่าจะเอาใส่ถุง เดี๋ยวป้ารุณจะไปหยิบต้นม่วงต้นหยังมายายให้ลุงจานเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ ป้ารุณกับลุงจานกับภารกิจปลูกต้นไม้เนาะค่ะ ต้นมะม่วง ส่วนมากสิได้ต้นมะม่วงแล้วก็ต้นลำไยเนาะค่ะ แต่ว่าก็นี่ล่ะค่ะ ปลูกห่างจากเสามาประมาณเกือบเมตรกว่าอยู่เนาะค่ะ ห่างจากเสาฮั้ว สะอาดสะอ้านเลยค่ะ <laughs> ฝีมือไอ้แฟนสาวจอยเนาะค่ะ มาตัดหญ้าให้ มาตัดหญ้าไปให้งัว แล้วก็คือแบบเอาออกแบบสะอาดเลยนะคะ ปลูกต้นมะม่วงค่ะ เอาไว้ถ้ากินหมาก ป้ารุณก็ได้ต้นบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าต้นเสียบยอดเนาะค่ะ เสียบยอด แต่ว่าฝนตกมาค่ะพี่น้อง ไอ้พันธุ์ต้นไม้ก็เริ่มมีราคาขึ้นมาคือกันเด้ค่ะ ต้นเล็กๆ <laughs> ต้นละ 150 พุ้นค่ะนี่ ต้นน้อยๆ ว่าซั่นค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไปหาเบิ่งหลายหม่องเนาะค่ะ ก็ไปแต่หม่องที่เคยซื้อเคยอันนี้มาก็ได้แบบใดก็เอาเนาะค่ะ ได้น้ำดอกไม้สีทองค่ะ น้ำดอกไม้สีทองกับไอ้ทางด้านนี้ค่ะ มะม่วงแรดค่ะ ม่วงแรดนี่ แต่ว่าถ้าเวลาสุกมาก็หวานดีคือกันเนี่ยค่ะ นะคะลุงจันทร์ก็ หิ้วดินหิ้วหยังเพราะว่าดินหม่องนี้เป็นดินปนหินจักหน่อยเนาะค่ะก็เลยได้หาดินทรายดินล้วนไปรองพื้นนะคะเพราะว่าให้จะได้เฮ็ดให้รากเพิ่นเดินง่ายเนาะค่ะ เพราะว่า ป้าจะได้พันธุ์เสียบยอดมาเบิดนะคะ บ่แม่นแบบตอนเนาะค่ะ เสียบยอดว่าซั่นเพิ่นว่า ประมาณนี้เนาะ อันนี้มะม่วงแรดว่าซั่นค่ะต้นน้อยหน่อยค่ะ <laughs> แต่ว่าคันเราปลูกแล้วใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยกะคราวเดียวเนาะค่ะ ประมาณ1 ปีผ่านไป แต่ว่าฮอดช่วงยามฝนนี่เพิ่นก็ถอนยอดขึ้นมาอีกบ่แม่นบ่อ้าย
โอ้ยไปใจข้าวเดียวเหรอน้อยถูกมัน
<laughs> จักหน่อยก็ใหญ่คราวเดียวโอ้ย พุ่นค่ะ ก็ได้ประมาณ9 ต้น 10 ต้นนี่แหละเนาะค่ะ เดี๋ยวช่วงระยะห่างของเพิ่นนี่เนาะค่ะ ช่วงระยะห่างของต้นมะม่วงนี่เดี๋ยวป้ารุณจะหากล้วยหาหยังมาลงสินะคะ เพราะว่ากล้วยเฮากะ มันปลูกบ่หลายปีมันก็ได้รื้อออกสินะคะ ค่ะช่วงช่องว่างสิเนาะ ปลูกต้นไม้พอให้เป็นร่มเป็นเงาแล้วก็ มีหมากมีผลจั่งซี้นะคะ อันนี้จะต้นใหญ่แน่ค่ะ <laughs> อันนี้ก็น้ำดอกไม้คือกันเนาะค่ะ อันนี้มหาชนกค่ะมหาชนก แต่ว่าลมแรงแรงค่ะ เวลาปลูกแล้วจะได้หาไม้มายึดมาหยังไว้นะคะ ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆก็เริ่มแล้วเด้อค่ะนี่ เริ่มมีปีมีหยังแล้วถอกแล้วนะคะ เริ่มถอกแล้วค่ะ กล้วยพันธุ์เตี้ยค่ะ ต้นเตี้ยๆ นะคะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะลุงจานปลูกให้แป๊บเดียวค่ะ ต้นมะม่วงปีหน้านี่รอกินหมากกินผลโลดเด้อค่ะนี่ ยังเอาต้นเอาไอ้ไม้มาเสียบหลักเนาะค่ะเอาหลักมาเสียบพยุงเพิ่นไว้ย้านเพิ่นหักนะคะ เวลาลมมาแรงๆจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวลุงจานก็จัดการให้คือเก่าละค่ะ เราต้องเอาไม้เสียบยึดไว้เนาะค่ะเพราะว่าไอ้ลมแรงจั่งซี้ ลมแรงๆเดี๋ยวจะหักได้ค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยเนาะค่ะกับภารกิจ ปลูกต้นไม้ข้างบ้านยายทวดบ้านน้องเคทเนาะค่ะ ได้ลำไย2 ต้นจังค่อยซื้อมาปลูกเรื่อยๆเอาเนาะค่ะ กะสิยังอีกบ่หลายต้นก็จะฮอดมุมพุ่นเนาะค่ะหาเบิ่งพันธุ์ไม้แปลกๆมานำนะคะ อีกประมาณปีหนึ่งเนาะค่ะ จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงความร่มรื่นขึ้นมาเนาะค่ะ นะคะ แต่ว่าสองต้นนี้อาจจะเป็นหมากเร็วกว่าอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นต้นใหญ่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มปลูก เริ่มหยังแล้วค่ะ <laughs> ทางด้านข้างกะแม่ยายกะเริ่มเอาหญ้าเอาหยังออกเนาะค่ะ เริ่มให้เปลี่ยนให้หยังแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดเนาะค่ะ คลิปนี้ป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อน จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ป้ารุณแหน่เด้อค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ